เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม GSD ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ Disney Plus Hotstar พาราแคปยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม โดยบริษัทมาสแลบจำกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สีดูลักเวเตอร์ชิลอัลติมาแอดวานซ์ B1 หลอดไฟ LED สว่างนานไม่กลัวดับ ลามิน่าดิจิทัล ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
วันนี้พบกับผมเชนธนาไตรฉัตรครับ
และดิฉันทรายผกามาศค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เด็ดจริง ๆ นะครับ เพราะว่าคอลลิจิคอลลาเจนไซส์ 110,000 มิลลิกรัมนะครับโปร best seller ของเราคือซื้อ 2 กระป๋องแถม 2 กระป๋องใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับบอกก่อนเลยว่าซื้อ 2 กระป๋องแต่จะแถมให้ 4 กระป๋องไปเลยนะครับ แต่ว่าไปดูความมั่นใจก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้รับรางวัลถึง 3 รางวัลเลยนะครับ เราได้รับแจ้งจากนิตยสารมาร์เก็ตเทียว่าคอลลาเจนของเราเป็นคอลลาเจนที่มียอดขายสูงสุดในปี 2019 คือได้รับรางวัลแบรนด์ยอดนิยมในหมวดคอลลาเจนผงหรือคอลลาเจนชงดื่มจากนิตยสารมาร์เก็ตเทียปี 2019 ถึง 2020 ที่ผ่านมาจากผลสำรวจทั่วประเทศนะครับรางวัลที่2นะครับบริษัทอามาโดกรุ๊ปจำกัดได้รับรางวัล Business Plus Product of the Year Award 2020 สินค้าและบริการกลุ่มอาหารเครื่องดื่มยอดเยี่ยมแห่งปี 2020 ในสินค้าคอลลาเจนของบริษัทอามาโดกรุ๊ปจำกัดของนิตยสาร Business Plus และล่าสุดนะครับรางวัลอันดับหนึ่งจากผลงานวิจัยของนิตยสารแบรนด์เอ็ดกับรางวัล Thailand Most Admired Brand ในหมวดอาหารและเครื่องดื่มกลุ่มคอลลาเจนผงขอชงให้ดูด้วยนะครับเพราะว่านี่คือคอลลาจิคอลลาเจนนะครับที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับตอนนี้ทุกคนหยิบมือถือดีๆนะครับให้สิทธิ์ 1,000 สายแรกเท่านั้นที่โทรมาทันนะครับปกติ 110,000 มิลลิกรัมนะครับ1,592 กระป๋องคือ 3,180 นะครับวันนี้ลดเหลือ 1,990 เมื่อซื้อ 2 กระป๋องแต่จะแถมให้อีก 4 กระป๋องเลยเป็น 6 กระป๋องจ่ายเพียง 1,990 พร้อมแล้ว 1,000 สาย เริ่มโทรได้เลยครับที่ 02 853 9999 หรือ Line @amado99 ย้ำว่าฟังไม่ผิดนะครับวันนี้ซื้อ 2 กระป๋องแถม 4 กระป๋องนะครับโทรมาก่อนเลยที่ 02 853 9999 หรือ Line @amado99 นะครับ
ย้ำเลยนะคะ ซื้อของกับเราง่ายนิดเดียวค่ะ ขอแค่ 3 อย่างชื่อที่อยู่และเบอร์โทรนะคะ ไม่ต้องจดเลขบัญชี ไม่ต้องโอนเงินค่ะ ปกติแล้วซื้อ 2 กระป๋อง 3,180 บาท วันนี้ลดก่อนเลยเหลือเพียง 1,990 บาท แล้วก็ยังแถมฟรีอีก 4 กระป๋องรวมทั้งหมด 6 กระป๋องคุณจ่ายในราคาเพียง 1,990 บาทเท่านั้นรีบโทรเลยค่ะ 028539999 หรือ Line @amado99 ค่ะ
และถ้ายังไม่มั่นใจนะครับนี่คือคอลลาจิคอลลาเจนนะครับที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแบบนี้นะครับย้ำอีกครั้งว่าวันนี้นะครับซื้อ 2 กระป๋องแถม 4 กระป๋องได้ไปเลย 6 กระป๋องจ่ายเพียง 1,990 นี่คือการย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายนะครับโทรมาที่ 028539999 หรือ Line @amado99 นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564
อย่าปล่อยให้ยุงร้ายทำอันตรายคนที่คุณรัก ปกป้องลูกของคุณจากยุงลายที่อาจเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก ใหม่ไบกอนสองหัวฉีดกำจัดยุงได้ครอบคลุมพื้นที่กว้างขึ้น ไบกอน เพราะความแกร่งเป็นเรื่องที่ดี SC Johnson
ไฟต้องแรง อุณหภูมิต้องได้
โอ้
ทีทีแก๊สยินดีให้บริการครับ
ไฟแรงเต็ม max แถมยังสะสมแต้มได้อีก
ก๊าซหุงต้ม PT ไฟแรงเต็ม max
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษ 4 ตัว SOLO โซโล
เซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus สูตรเพื่อวัย 50 ปีขึ้นไป มีวิตามินและเกลือแร่รวมที่จำเป็น 23 ชนิด พร้อมเบต้าแคโรทีน ลูทีน และไลโคปีน
วัย 50 ปีขึ้นไป เสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus
เช้าๆแบบนี้ปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่น โกโก้ครันช์อาหารเช้าที่ประสานคุณประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ด วิตามิน B5 ชนิดธาตุเหล็กและแคลเซียม อร่อยง่ายๆ ได้ประโยชน์ทุกเช้า
จากจุดเริ่มต้นของความห่วงใย ที่ธนาคารออมสินได้ส่งมอบให้คนไทย ผ่านการปลูกฝังวินัยแห่งการออม ผลักดันทุกความมุ่งมั่นให้มีความหมาย และสานต่อทุกฝันเพื่อส่งต่อความอุ่นใจในทุกช่วงเวลา 108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ไม่มีคำว่าสายที่จะเริ่มต้นครับ สกอตร้อยหน่อยเริ่มใหม่ได้ เริ่มต้นใหม่กับสกอตร้อยซุปไก่สกัดสูตร 100%
ดูขับรถกินที่
เลิกกินที่ แล้วเปลี่ยนมากินนี่เหอะ
ขนมปังก็นุ่ม หมูหยองก็เยอะ น้ำสลัดก็ดี
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบตนะครับ อิ่มคุ้มเต็มคำ กินได้ทุกที่
ใหม่โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่ทำจากนมโคคุณภาพ และน้ำผลไม้แท้เต็มรสชาติที่เก็บในช่วงเวลาที่ดี พร้อมวิตามินพลัส คัดสรรมาดี มีแต่ความอร่อย
ครั้งแรกจากครูมูเซฟกับการออกแบบโปรแกรมโหราศาสตร์คำนวณตามลัคนาราศีเพื่อหาเบอร์ดี
เปลี่ยนเป็นเบอร์ฟันธง 5G เฉพาะคุณ โดยอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เริ่มต้นที่ 699 บาท ถึง 31 ธันวาคม 2564 สมัครได้ที่เว็บ True Store หรือ True Shop
รู้ยังเนอะดาลี่มีสูตรเกลือ กับส่วนผสม crystal salt จากนิวซีแลนด์ และ 6 สารสกัดสมุนไพร แปรงนวดเหงือกดู bling อมชมพู ดาลี่สูตรเกลือ รสชาติดี ต้องลอง
7:27 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ เรามีเสื้อแจ็คเก็ตเรื่องเล่าเช้านี้ปีที่ 19 นะครับ สีดำคลิปสี turquoise อย่างที่น้องไบร์ทถืออยู่ณขณะนี้ แม่หลาย